สวัสดีครับผม JuJu On Tour นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูมาฝากนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ว่ามันมีมูลค่าสำหรับคนที่เคยกินแล้วนะครับ ผงลาบ
อ๋อเนี่ย
<laughs> ง่ายๆเลยครับ วันนี้ก็ ผมจะทำเมนูที่แบบง่ายๆ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็
เจอในครัว
ดูอะไรที่มันแบบง่ายๆ พอดีไปซื้อของใช้ในบ้านมาก็เลยเห็นผงเนี่ยผงลาบ ก็เลยจะมาทำลาบปลานะครับ
ลองดู
แต่ว่าปลาที่ผมจะทำนั่น ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ เป็นปลาแซลมอนนะครับ อ่า นี่คือเนื้อ เนื้อแซลมอนนะครับ เป็นอะไรนะ ฟินาเล่ใช่ไหม
ใช่มีแต่เนื้อ
อ่า มีแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ ที่เขาแล่ออกมาแล้ว ตัดหัวหางแล้วเขาแล่มาแล้วนะครับ อันนี้แซลมอน
สีจะออกส้ม
อ่า สีออกส้มๆนะครับ นี่มันแดง อ่ะ อันนี้พอดีผมฟิตเอาไว้แล้วก็มาละลายน้ำแข็ง มันก็เลยสีไม่แดงแจ๊ดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำละ เพิ่งจะละลายน้ำแข็งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำลาบปลาแซลมอนกันนะครับ ไปดูกัน เอาสักส่วนบนเนี่ย เอาสักแค่นี้พอสำหรับสองคนนะครับ แค่นี้พอ ขอจานหนึ่งใบ
ๆเมนูลดความอ้วน
ไปเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราหั่นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้แป้งโกกินะครับ ผสมน้ำ เราจะทอดปลาแซลมอนกันก่อนนะครับ ที่เราหั่นไว้เป็นเต๋า อืม เอาเอาลงไปคลุกเลย
เออ
อืม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ผสม ผสมกันไปเองนะ ผมว่ากะไม่ถูกเหมือนกันนะ แล้วแต่ แล้วแต่ผมเลย เพราะว่าวัตถุดิบมีอยู่แล้ว ทอดเลย หยอดลงไป หยอดมันหยอดลงครกนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เหลืองน่ากินมาก มาดูกันนะครับ หลังจากที่เราทอดเนื้อปลาแซลมอนเสร็จแล้วนะครับ อ่า เราทอดนี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเนื้อปลานี่ทั้งหมด ใส่เป็นลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยผงนะครับ ผงทำลาบ อืม อันนี้เราทำกันแบบเป็นผงนะครับ ไม่ได้ทำสดๆ ประมาณแค่นี้พอวะ เดี๋ยวลองโรยดูก่อนนะ แค่ไหนแค่ไหนพอไม่รู้ อืม น้อยไปหน่อยเดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้ กะเอานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ อืม อ๋อ แหลมแหลม แล้วก็ตามด้วย หอมหอมซอยหอมซอย หอมแดงซอยนะครับ วับ อยากกินหอมแดงมากก็ใช้หอมแดงมาก
พอ
คลุกก่อน ยังไม่ต้องคลุกก็ได้ตามด้วย ต้นหอม ต้นหอมนะครับมา ต้นหอม ก็ตามด้วยใบอะไรนะ
ฉีกไป
ผักชีฝรั่ง ขาดสะระแหน่ <laughs> อดไม่มีสะระแหน่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรากำลังกินเอง อืมแล้วก็ตามด้วยพริกขั่วนะครับอ่ะอันนี้ผมคั่วเองพริกขั่ว อืมแล้วก็ ใส่น้ำใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับให้มันขลุกขลิกกะเอานะครับ ผมว่ากะเอาไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ พอไหม ขลุกขลิกไว้ป่ะ
ใส่ไปเถอะ
ใส่ไปก่อนนะครับมั่วๆไป อืมเสร็จแล้วก็
ไม่ใส่เวลา
คลุกสิครับรออะไร โอ้โห ดูนะครับ โอ้พระเจ้า อือหือ
ไม่อยากใส่น้ำกลัวปลามันจะ
โอ้โหกลัวกลัวใส่น้ำเยอะเลยกลัวปลามันนิ่มนะครับปลามันจะนิ่มมันไม่กรอบ
นิ่ม ขอไอ้
โอ้โหพริกพริกโดน
ผงมันละผงมันละลาย
เนี่ยเด็ดเด็ดอีกหน่อยด้วยพริกพริกเนี่ย ว้า
ลองชิมดูว่า
พริกกรอบมากนะครับคั่วเองเนี่ย ดู
ระหว่างผง ลาบกับทำสดๆมันจะแตกต่างกันมากไหม
อืม อ่ะลองชิม
โอ้ยกลิ่น
ลองชิมนะครับ เดี๋ยว ลองชิมด่วน
ชิมทัพพีแล้ว
อืม อืมน้ำปลาอะไรไม่ต้องใส่นะ
อืม
น้ำปลา อะไรไม่ต้องใส่มันมันปรุงแบบสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว
ไปไหนไกลๆเอาแบบ
เนี้ย อืม
ชิลๆไม่ต้องขนเครื่องปรุงมากก็ซองเดียว
เนี้ย ผมอยากได้เปรี้ยวนิดนึงผมจะบีบมะนาวเติมอีกหน่อย
อืม เราชอบออกทริปไง
สบายเลยเนี่ย เหมาะกับการประหยัดเวลานะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ตักเนี่ยตักใส่จานนะครับ ตักใส่จานดู ลาบลาบ ลาบแซลมอน เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ต้องลองแล้วก็น่าจะอร่อยด้วย ยังไงครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลาบปลาแซลมอนดู เป็นไงน่ากินโอ้โหหอมด้วยโอ้โหสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน มาดูนะครับ ลาบเรา แซ่บจี๊ดจ๊าดนี่ครับลาบปลาแซลมอน นี่ โดยสีภรรยาผมเป็นคนออกความคิดเห็นนะครับ ว่าป้าวันนี้อยากกินลาบแซลมอนเพราะว่าเรามีแซลมอน โอ้ สะใจเลยนะครับ ใช้ได้ อืม
มันก็ใส่
หัวพริกขั่วหน่อย อืม อืม ใช้ได้เลยครับ วันนี้ก็ ลาบลาบแซลมอนนะครับ ยกให้อย่างนี้เลยครับอร่อย อืมไปลองทำกันดูเองนะครับ ไปละ อยากกินมาก โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามจุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ลาบปลาแซลมอน